สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะนิ้งได้กับข้าวกับน้ำมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าเด้อได้แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะคะ ส้มตำนะคะ แล้วก็ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่สนใจเด้อค่ะเด้อสั่งได้จากครัวไทยๆนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวใหญ่ๆเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยอิ่มเบิดเฮียนเดี๋ยวนี้สิโพสต์ลิงก์การติดต่อสั่งซื้อเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ส่งทั่วไทยส่งทั่วโลกนะคะ พี่น้องที่อยู่ในอเมริกาก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นมีตัวแทนขายบ่ต้องเสียค่าส่งมาจากเมืองไทยเด้อมาลงไม้ลงมือกินกันเลย อ่อมไก่ตำบักหุ่งปิ้งปลาอันทอดปลาทูเนี่ยมันสุดยอดแล้วล่ะโอ้ยเอาจกปลาทูกันเลยเนี่ยอืมคุยตำบักหุ่งบดเมี่ยง ผักแพรวซดน้ำแกงอ่อมพอแล้วชีวิตนี่ <laughs> ปลาทูคุยใส่กับตำบักหุ่งจำน้ำปลาแดกเข้าไปตัวใหญ่คักตัวละร้อยห้าสิบบาท มันผักแพรวกับตำบักหุ่งหอมหอมอ่อมไก่ก็ได้ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตูกลางยักษ์หน่อยกระดูกมันกลาง แกงอ่อมตำบักหุ่งทอดปลาทู บ่มีอิหยังสิเข้ากันไปกว่านี้แล้ว <laughs> แซ่บคัก แซ่บ ครึ้มอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวก็อากาศดีเดี๋ยวก็หนาว สลับกันอยู่นี่ล่ะ เดา เดาทางบ่ถูกอะนะ มื้ออื่นเป็นวันแม่ของประเทศอเมริกา สิพาโอจินไปหา อั่น ย่า กินข้าวกับย่า กินข้าวเที่ยง เอาของขวัญวันแม่ไปให้เลา คงสิซื้อเป็นกระเช้าดอกไม้ล่ะ ให้ผู้เฒ่าเนาะ อืม อืม อ่อมไก่คือแซ่บแท้วะ หอมอั่นผักชีลาวกับผักอีตู่ มื้อนี้โอจินบ่ไปโรงเรียนนอน นอนอยู่เทิงเรือน ลูกนอนแม่ก็กินข้าว คันบ่นอนบ่ได้กินข้าวดอก <laughs> ต้องให้แม่เล่นนำซุมื้อนี้ ตอนเป็นเด็กน้อย อั่น ให้เล่นของเล่นเปิดมีเสียงแหน่มีเพลงแหน่ก็อยู่เดะ ทุกมื้อนี้บ่อยู่ ต้องมีหมู่เล่นให้แม่เล่นนำ อืม แซ่บ มื้อนี้พี่สาวโอปาเข้าโรงบาลกะทันหัน แต่ลิโตลิโตนเลา วันเสาร์ก่อนเลาผ่าคลอดลูกแหม คลอดทันได้บ่ได้พออาทิตย์อยู่ มื้อนี้ปวดท้องกะทันหันเข้าโรงบาล หมอว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบว่าซั้น ต้องผ่าไส้ติ่งอีก เอ้า แผลผ่าคลอดยังบ่ทันได้พออาทิตย์อยู่ ผ่าไส้ติ่งอีก มันจั่งแนวใดน้อบัดทีนี้ ตาลิโตนเลาคัก เทิงต้องเลี้ยงลูกอีก เจ็บสองต่อ ผ่าท้องสองเที่ยในอาทิตย์เดียว โอ้ย เป็นแม่บ่แม่นง่ายเดะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่ว่าก็ แม่ย่าไปช่วย สิให้แม่ย่าไปช่วยเลี้ยง ไปช่วยแบบเบิ่งหลานจั่งซี้นะ แล้วก็มีแม่ทางฝั่งสามีเลา แต่ว่าก็เจ็บคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผ่าท้องเนาะ เพราะว่าตอนนิ้งคลอดกุจินิ้งก็ผ่า ผ่าคลอด สองอาทิตย์แรกเจ็บนะ รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บแรงนะ เออ ระวังกระดูก ครบสูตรเลยเนาะมื้อนี้แนวกินมา ตำบักหุ่งทอดปลาทูอ่อมไก่ สุดแล้ว อีหลี อ่อมเต็มหม้อ มาให้โอป้ากินนำมื้ออื่น เออ มื้อแลงบ่แม่นมื้ออื่น เลิกงาน ก็สิบ่ได้เฮ็ดแนวกิน กินอันเก่าล่ะ เต็มหม้อบักใหญ่ อืม แบ่งไปครึ่งเดียว โตใหญ่คัก ร้อยห้าสิบบาท อืม อุดมสมบูรณ์คักเนาะบ้านเรา เมืองไทยแหม ตัวใหญ่ๆมันมันปลาทู นี่มันก็ตัวน้อย เอาดูไกล ผู้ใดสนใจปลาทูตัวใหญ่ๆจั่งซี้ก็สั่งได้เด้อค่ะ ลิงก์ลิงก์การติดต่อนิ้งทิ้งเอาไว้ใต้คลิปเด้อ เผื่อมีผู้ใดอยาก แซ่บเบิดทุกอย่าง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แกงอ่อมไก่ส้มตำปลาทูทอดนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อพี่น้องพ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ